บงการที่หนึ่ง ตรวจการพบข้าศึก
หนึ่ง สอง สาม ปืนกลจาก บก.หมวด
จากหนึ่ง
จากสอง
จากสาม
จากปืนกล
จาก บก.หมวด หน่วยเหนือแจ้งว่าพบข้าศึกกำลังเคลื่อนที่มุ่งหน้ามาหาฝ่ายเรา ระยะห่างประมาณ 10 ไก่ม้า
จากหนึ่งทราบ พบข้าศึกกำลังเคลื่อนที่มุ่งหน้ามาหาฝ่ายเรา ระยะห่างประมาณ 10 ไก่ม้า
จากสองทราบ พบข้าศึกกำลังเคลื่อนที่มุ่งหน้ามาหาฝ่ายเรา ระยะห่างประมาณ 10 ไก่ม้า
จากสามทราบ พบข้าศึกเคลื่อนที่มุ่งหน้ามาหาฝ่ายเรา ระยะทางประมาณ 10 ไก่ม้า
จากปืนกลทราบ พบข้าศึกกำลังเคลื่อนที่มุ่งหน้ามาหาฝ่ายเรา ระยะห่างประมาณ 10 ไก่ม้า
บงการที่สอง ส่วนระวังป้องกัน เริ่มปะทะกับข้าศึก
หนึ่ง สอง สาม ปืนกลจาก บก.หมวด
จากหนึ่ง
จากสอง
จากสาม
จากปืนกล
จาก บก.หมวด ไก่เด็กเรือ เริ่มปะทะข้าศึก ให้กำลังพลเพิ่มความระมัดระวังและตรวจการให้ดี
จากหนึ่งทราบ ไก่เด็กเรือ เริ่มปะทะกับข้าศึก ให้กำลังพลเพิ่มความระมัดระวังและตรวจการให้ดี
จากสองทราบ ไก่เด็กเรือเริ่มปะทะกับข้าศึก ให้กำลังพลเพิ่มความระมัดระวังและตรวจการให้ดี
จากสามทราบ ไก่เด็กเรือ เริ่มปะทะกับข้าศึก ให้กำลังพลเพิ่มความระมัดระวังและตรวจการให้ดี
จากปืนกลทราบ ไก่เด็กเรือเริ่มปะทะกับข้าศึก ให้กำลังพลเพิ่มความระมัดระวังและตรวจการให้ดี
บงการที่สาม ส่วนระวังป้องกัน ขออนุมัติถอนตัว
หนึ่ง สอง สาม ปืนกลจาก บก.หมวด
จากหนึ่ง
จากสอง
จากสาม
จากปืนกล
จาก บก.หมวด ขณะนี้ไก่เด็กเรือขออนุมัติถอนตัว
จากหนึ่งทราบ ไก่เด็กเรือขออนุมัติถอนตัว
จากสองทราบ ไก่เด็กเรือขออนุมัติถอนตัว
จากสามทราบ ไก่เด็กเรือขออนุมัติถอนตัว
จากปืนกลทราบ ไก่เด็กเรือขออนุมัติถอนตัว
บงการที่สี่ ส่วนระวังป้องกันกลับเข้าแนว
จาก บก.หมวด จากหนึ่ง
จาก บก.หมวด
จากหนึ่ง ไก่เด็กเรือกลับเข้าแนวเรียบร้อย
จาก บก.หมวดทราบ ไก่เด็กเรือกลับเข้าแนวเรียบร้อย ตรวจการจากหมวดหนึ่ง
จากตรวจการ
จากหมวดหนึ่ง ไก่เด็กเรือกลับเข้าแนวเรียบร้อย
จากตรวจการทราบ
หนึ่ง สอง สาม ปืนกลจาก บก.หมวด
จากหนึ่ง
จากสอง
จากสาม
จากปืนกล
ไก่เด็กเรือถอนตัวกลับเข้าแนวเรียบร้อย ให้ทุกคนตื่นตัว เฝ้าตรวจการให้ดี พบการเคลื่อนไหวของข้าศึก แจ้งให้ บก.หมวดทราบทันที
จากหนึ่งทราบ ไก่เด็กเรือกลับเข้าแนวเรียบร้อย ให้ทุกคนตื่นตัว เฝ้าตรวจการให้ดี พบการเคลื่อนไหวของข้าศึก ให้แจ้ง บก.หมวดทราบ
จากสองทราบ ไก่เด็กเรือกลับเข้าแนวเรียบร้อย ให้ทุกคนตื่นตัว เฝ้าตรวจการให้ดี พบการเคลื่อนไหวของข้าศึก แจ้งให้ บก.หมวดทราบ
จากสามทราบ ไก่เด็กเรือกลับเข้าแนวเรียบร้อย ให้ทุกคนตื่นตัว เฝ้าตรวจการให้ดี พบการเคลื่อนไหวของข้าศึก แจ้งให้ บก.หมวดทราบ
จากปืนกลทราบ ไก่เด็กเรือกลับเข้าแนวเรียบร้อย ให้ทุกคนตื่นตัว เฝ้าตรวจการให้ดี พบการเคลื่อนไหวของข้าศึก แจ้งให้ บก.หมวดทราบ
บงการที่ 5ข้าศึกเคลื่อนที่เข้ามาในระยะยิงหวังผลของอาวุธในอัตรา
บกหมวดจากสองยามคอยเหตุแจ้งว่าพบข้าศึก ระยะประมาณ 400 ม้า ขออนุมัติถอนยามคอยเหตุ
ทราบคอย ตรวจการจากหมวดหนึ่ง
จากตรวจการ
จากหมวดหนึ่งตรวจการพบข้าศึกระยะ 400 หมา ขออนุมัติถอนยามคอยเหตุ
จากตรวจการถอนยามคอยเหตุได้
2จากบกหมวดให้ยามคอยเหตุถอนตัว
จากสองทราบให้ยามคอยเหตุถอนตัว
แจ้ง1 2 3ปืนกลส่วนระวังป้องกันและยามคอยเหตุถอนตัวเรียบร้อย ให้กำลังพลตรวจการให้ดี พบข้าศึกในระยะยิงหวั่นผลทำการยิงได้ทันที
จากหนึ่งทราบส่วนระวังป้องกันและยามคอยเหตุถอนตัวเรียบร้อย ให้กำลังพลตรวจการให้ดี พบข้าศึกในระยะยิงหวังผลทำการยิงได้ทันที
จากสองทราบส่วนเราป้องกันและยามคอยเหตุถอนตัวเรียบร้อย ให้กำลังพลตรวจการให้ดีพบข้าศึกในระยะยิงหวังผลทำการยิงได้ทันที
จากสามทราบส่วนระวังป้องกันและยามคอยเหตุถอนตัวเรียบร้อย ให้กำลังพลตรวจการให้ดี พบข้าศึกในระยะยิงหวังผล ให้ทำการยิงได้ทันที
จากปืนกลทราบ ส่วนระวังป้องกันและยามคอยเหตุถอนตัวเรียบร้อย ให้กำลังพลตรวจการให้ดีพบข้าศึกในระยะยิงหวังผลทำการยิงได้ทันที
บงการที่ 6การยิงฉาก
บกหมวดจากสามข้าศึกเคลื่อนที่เข้ามาระยะ 200 ม้า เต็มกว้างด้านหน้าขออนุมัติยิงฉาก
จากบกหมวดทราบคอย ตรวจการจากหมวดหนึ่งข้าศึกเต็มกว้างด้านหน้า ขออนุมัติยิงฉาก
จากตรวจการยิงฉาก
1 2 3ปืนกลจากบกหมวดยิงฉาก
จากปืนกลทราบยิงฉาก
บงการที่ 7สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย
บกหมวดจากปืนกลข้าศึกล่าถอยไปเกินระยะยิงหวังผลในทิศทาง 12 นาฬิกา
จากบกหมวดทราบข้าศึกล่าถอยไปเกินระยะยิงหวังผลในทิศทาง 12 นาฬิกา ตรวจการจากหมวดหนึ่งข้าศึกล่าถอยไปเกินระยะยิงหวังผลในทิศทาง 12 นาฬิกา
จากตรวจการทราบข้าศึกล่าถอยไปเกินระยะยิงหวังผลในทิศทาง 12 นาฬิกา บงการที่ 8หยุดยิง 1 2 3 60หยุดยิง
จากหมวดหนึ่งทราบหยุดยิง1 2 3ปืนกลหยุดยิง
จากปืนกล
หยุดทราบ
หยุดยิง
บงการที่ 9สำรวจสถานภาพกำลังพลยุทโธปกรณ์ส่งยามคอยเหตุ
1 2 3ปืนกลจากบกหมวด
จากหนึ่ง
จากสอง
จากสามทราบ
จากปืนกล
จากบกหมวดรายงานสถานภาพ หมู่2ส่งยามคอยเหตุ
จากหนึ่งทราบ
จากสองทราบส่งยามคอยเหตุ
จากสามทราบ
จากปืนกลทราบ
บงการที่ 10รายงานสถานภาพ
บกหมวดจากหนึ่ง
จากบกหมวด
จากหนึ่งขอรายงานสถานภาพดังนี้ จากการปะทะไม่พบผู้เสียชีวิต พบเพียงร่องรอยผู้บาดเจ็บ ข้าศึกส่วนที่เหลือล่าถอยไปในทิศทาง 12 นาฬิกา ฝ่ายเราปลอดภัย กระสุน M16 หมดไป 560 นัด กระสุนปืนเล็กกลหมดไป 650 นัด กระสุน M203 หมดไป 15 นัด ขอเบิกกระสุนทดแทน กำลังพลทุกนายฝันและกำลังใจดี พร้อมปฏิบัติภารกิจต่อไปเมื่อสั่ง
จากบกหมวดทราบ
บอกกหมวดจากสอง
จากบกหมวด
จากสองขอรายงานสภาพดังนี้ จากการปะทะไม่พบผู้เสียชีวิตพบเพียงร่องรอยบาดเจ็บข้าศึกส่วนที่เหลือล่าถอยไปที่ทาง2 นาฬิกาฝ่ายเราปลอดภัย กระสุน M16 หมดไป560 นัด กระสุนปืนเล็กกลหมดไป610 นัด กระสุน M23 หมดไป15 นัด ขอบอกกระสุนทดแทนกำลังพลทุกนายขวัญและกำลังใจดีพร้อมปฏิบัติภารกิจต่อไปเมื่อสั่ง
จากบกหมวดทราบ
บกหมวดจากสาม
จากบกหมวด
จากสามขอรายงานสถานภาพดังนี้ จากการปะทะไม่พบผู้เสียชีวิต พบเพียงร่องรอยผู้บาดเจ็บ ข้าศึกส่วนที่เหลือล่าถอยไปในทิศทาง 12 นาฬิกาฝ่ายเราปลอดภัย กระสุน M16 หมดไป 560 นัด กระสุนปืนเล็กกลหมดไป 650 นัด กระสุน M203 หมดไป 15 นัด ขอเบิกกระสุนทดแทนกำลังพลทุกนายขวัญและกำลังใจดี ขอปฏิบัติการขอปฏิบัติภารกิจต่อไปเมื่อสั่ง
จากบกหมวดทราบ
บกหมวดจากปืนกล
จากบกหมวด
จากปืนกลขอรายงานสถานภาพดังนี้ จากการปะทะไม่พบผู้เสียชีวิต พบเพียงร่องรอยผู้บาดเจ็บข้าศึกส่วนที่เหลือ ล่าถอยไปในทิศทาง 12 นาฬิกาฝ่ายเราปลอดภัย กระสุน S16 หมดไป 500 นัด กระสุนปืนกลหมดไป 2,500 นัด ขอเบิกกระสุนทดแทนกำลังพลทุกนาย ขวัญและกำลังใจดีพร้อมปฏิบัติภารกิจต่อไปเมื่อสั่ง
จากบกหมวดทราบ ตรวจการจากหนึ่ง
จากตรวจการ
จากหนึ่งขอรายงานสถานภาพดังนี้ จากการปะทะไม่พบผู้เสียชีวิต พบเพียงร่องรอยผู้บาดเจ็บข้าศึกส่วนที่เหลือล่าถอยไปในทิศทาง 12 นาฬิกาฝ่ายเราปลอดภัย กระสุนปืนกลหมดไป 2,500 นัด กระสุน M16 หมดไป 2,180 นัด กระสุนปืนเล็กกลหมดไป 1,950 นัด กระสุน M203 หมดไป 45 นัด ขอเบิกกระสุนทดแทน กำลังพลทุกนายขวัญและกำลังใจดี พร้อมปฏิบัติภารกิจต่อไปเมื่อสั่ง
จากตรวจการทราบ